สามจบพร้อมเพรียงกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตั้งใจนะครับ โอม สรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทัง ภริธานุภาโวสทา รักขตุติ ภริทวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตตาปาริตังพนัน ตุ โอม สัก จะ ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา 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 เชิญแขกผู้มีเกียรติปักธูปเครื่องไหว้บายศรีครับ
นี่คือพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนะครับ
ตั้งจิตอธิษฐาน
แล้วก็จะมี
ตั้งจิตอธิษฐาน
ของ
หลวงพ่อดับเทียนชัยก่อนค่อยดึง
ดี วานแจก
ใครดึงก่อน
อันนี้คือ ของดีที่ได้จากพระอาจารย์สุริยัน
ขอให้รวยซาก็โม
โคสปัญโยนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวจะเอาไปขึ้นหิ้งพระนะครับ
นะครับ ผู้ใดดึงก่อนให้รวยซาก็โมแต่ว่ารวยอยู่ดอกแต่ว่ารวยัซา
เป็นของดีที่ได้มาจากวัดวังน้ำเย็นนะคร บ
ซื้อเลขก็ให้เสี่ยงบ่
นะครับ